ก็เป็นสีสันเป็นไฮไลท์ ต่างคนก็ต่างมาต่างก็ มาสัมผัส ความเป็นอินเดียแท้ คือแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีเรือไอ้ เครื่องเสียงนะมีแต่เรือพาย มันก็บรรยากาศอีก
เรือ
ตัดหน้าแบบเผาขนมาก
เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าขับรถซิ่งแล้วขับเรือด้วย
ครับก็ เอาเป็น สีสันเป็นไฮไลท์ของ อินเดีย ทีนี้เราจะลอยกระทงนะบัดนี้ให้เรือมันนั่นก่อนลอยกระทง เดี๋ยวก็แจกกระทงทุกท่านนะถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพาว่า ก็ การบูชา
ไม่แน่ใจน่าจะ100